สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผม นะครับ มื้อนี้กสิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายนะครับผมแบ่งปันพี่น้องอยู่กับคอกควายน้องบีมคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
จ้า จ้า
นะครับน้องบีมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
ครับมื้อนี้มีมาแบ่งปันพี่น้องเฮาอยู่จักตัวครับ
มื้อนี้มีสองตัวนะจ้ามื้อนี้
นะครับสองตัวสองรายการครับพี่น้องครับมื้อนี้
จ้า
ถือว่าของสูงๆยาวๆเลยครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับผม
แม่นจ้า
นะครับที่เด็ดทั้งสองตัวครับพี่น้องครับผม
จ้า
นะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปสอบถามรายละเอียดกับตัวแรกครับพี่น้องครับผมนะครับแม่นี่เพิ่นเป็นแม่งเลยครับ
จ้า ตอนนี้เป็นแม่ผสมแล้วจ้ะ
เป็นแม่ผสมแล้วนะครับผม
แม่นจ้าผสมกับเพชรภูแพง
เพชรภูแพง
แม่นจ้าผสมอยู่คอกนี่เลยจ้ะ
เป็นพ่อพันธุ์ที่ค่าโตสูงที่สุดในตอนนี้ครับพี่น้องครับผมนะครับเอาผสมไว้ให้พี่น้องเขาอยู่คอกเขาเนี่ยครับผม
จ้า แม่นจ้าผสมได้7 มื้อแล้วจ้ะ
7 มือครับกับส้นสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับแม่นี่
ตอนนี้ส้นสูงเพิ่นอยู่ที่144บวกลบจ้ะ
144เด้อครับพี่น้องถือว่าได้สูงได้ยาวแล้วครับ ไว้แม่นี่ครับพี่น้องขาวยาวสูงดีนะครับพี่น้องครับผมเพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวครับ
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งจ้ะ
นะครับมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับคันเป็นติดกับตัวที่2อยู่ในท้องราคานี่ก็คือซื้อหนึ่งออกไปรุ่น2นะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับเปิดราคาแบ่งปันพี่น้องเขาไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้95,000 บาทเท่านั้นเด้อจ้ะ
95,000 บาทครับพี่น้องถือว่าราคาต่ำแสนครับพี่น้องครับผม
แม่นจ้ะ จ้ะ
สำหรับควายแม่ที่สูง144จังซี่เด้อครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับ144บวกลบครับพี่น้องเบิ่งเอาหน้าตาเพิ่นสวยครับพี่น้องครับผมเบิ่งหน้าตาโคนเขานะครับหน้าตาสวยครับพี่น้องครับผมนะครับเบ้าตางามตาแต้มแก้มจ้ำนะครับวงเขาสวยนะครับพี่น้องครับผมควันดีควันเอกมงคลนะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับผมอ่องคอชัดเจนนะครับองค์มะพร้าวคอแข้งคอขากีบเล็บกีบเท้าครับพี่น้องเบิ่งเอา นะครับจูงยางมาทั้งพี่นะครับผมนะครับเบิ่งรอบๆตัวเพิ่นครับพี่น้อง นะครับถือว่าได้สูงได้ยาวครับควายแม่นี่ครับพี่น้องครับผมควายยังสดๆอยู่
แม่นจ้ะ
นะครับเพิ่งผ่านลูกมาแค่ตัวเดียวครับพี่น้องนะครับเบิ่งบั้นท้ายเบิ่งหางเพิ่นครับพี่น้องนะครับท้ายดีหางสวยครับหางปัวยาวดี นะครับโดยรวมแล้วก็คือบ่มีตำหนิเนาะครับผม
บ่มีตำหนิจ้ะและที่สำคัญกับหูพร้อมจ้ะเชื่องจ้ะตัวนี้
ครับ หูนะครับพี่น้องครับผมนะครับจูงยางให้พี่น้องเขาเบิ่งยาวๆนะครับผม ครับเบิ่งเอาครับพี่น้องงามๆจังซี่ครับหน้าตาถือว่าหน้าตางามเลยครับพี่น้องควายแม่นี่
จ้ะ
นะครับผมเอาไปบำรุงใส่หญ้าครับพี่น้องบัดนี้เฮาเพราะว่าผสมไว้ให้แล้วนะครับเบิ่งขาวเบิ่งนั่นเพิ่นยาวดีครับพี่น้องควายแม่นี่ครับผมได้สูงได้ยาวครับแม่นี่นะครับพี่น้องบัดนี้เฮาเอาไปพัฒนาใส่พอพันธุ์ที่ถือว่าเนื้อหนังหลายครับพี่น้องเอาไปใส่กันบวกกัน
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ถือว่าความสมดุล
ค่าตัวตอนนี้ก็ชื่อ อยู่ที่9 ล้านตัวนี้
โอ้ครับพี่น้องครับผมเจ้าเพชรภูแพงนะครับผสมไว้ให้ได้
แม่นจ้ะ จ้ะ 7 วัน
7 มื้อนะครับพี่น้องก็เอาไปรุ่นต่อ
แม่นจ้ะผสมอยู่คอกเลยจ้ะ
นะครับผมนะครับผสมไว้ยุคคอกเขาเนี่ยนะครับผมกับส่วนสูงแม่เพิ่น
จ้ะ อยู่ที่144บวกลบจ้ะ
144บวกลบไว้ครับพี่น้องครับผมนะครับพี่น้องครับเปิดไว้แค่
แมนจ้ะ 95,000 บาทจ้ะ
95,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับผมสำหรับผู้ใดหาควายสูงๆครับพี่น้องครับผมแนะนำแม่นี้ได้ครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับพี่น้องนะครับเบอร์โทรกับเบอร์เก้าครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ
จ้ะ จ้ะ แมนจ้ะ
add ไลน์ได้คือกันเนาะครับเบอร์นี้
จ้ะ
นะครับพี่น้องครับผมสนใจตัวนี้ยังไงยังโทรมาสอบถามกันหรือ add ไลน์มาสอบถามกันก็ได้
จ้ะ
นะครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งกับตัวที่2ครับ ครับพี่น้องครับผมนะครับมาเบิ่งกับตัวที่2นะครับพี่น้องครับผมเป็นแม่จังไดครับตัวนี้
จ้ะ เป็นแม่สาวฟันน้ำนมจ้ะตัวนี้
เป็นสาวนะครับผมเพิ่นได้อายุจักเดือนครับ
จ้ะ อายุได้17 เดือนจ้ะ
17 เดือนครับพี่น้องนะครับสาวน้อยฟันน้ำนมนะครับผมเพิ่นสูงหลายปานใดแล้วครับตอนนี้
แมนจ้ะ ตอนนี้เพิ่นสูงอยู่ที่136บวกลบจ้ะ
136บวกลบครับพี่น้องถือว่าได้ความสูงมาดีครับแม่นี่ครับผมเพิ่นเป็นสายใดครับ
จ้ะ เป็นสายเบิ่มจ้ะ
เป็นสายของพ่อเบิ่มนะครับผม
แมนจ้ะ
นะครับพี่น้องถือว่าอายุซ้ำนี้ได้สูงซ้ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องครับผมสำหรับควายน้อยตัวนี้นะครับถือว่าควายอนาคตครับยังสิสูงไปได้อีกไกลอยู่ครับผมนะครับ
แมนจ้ะ
ตัวนี้นะครับสาวน้อยอนาคตไกลตัวนี้ครับผมเปิดราคาแบ่งปันพี่น้องเข้าไปหลายเป็นไงครับ
เปิดไว้ที่59,000 บาทจ้ะ
59,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับผมนะครับ59,000 บาทนะครับถือว่าราคานี้ก็เปิดไว้คันมักน้ำกันก็ต่อรองกันได้
แมนจ้ะต่อรองกันได้จ้ะ
ครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับเบิ่งหน้าตาเพิ่นครับพี่น้องครับผมถือว่าอัตลักษณ์ชัดเจนครับแม่นี่นะครับตาแต้มแก้มจ้ำตาแต้มชัดเจนนะครับพี่น้องครับผมขนเขาสวยครับถือว่าหน้าตางามเลยครับแม่นี่ครับผมปลายหูงอนฟ้อนลำนะครับผมอ่องคอชัดเจนครับเอิกมะพร้าวใหญ่ๆคอแข้งคอขายาวดีครับนะครับกีบเล็บกีบเท้า นะครับพี่น้องก็เบิ่งเอาลำโตลำคิงถือว่าได้โค้งสร้างมาดีนะครับผมนะครับบั้นท้ายหางกะงามครับพี่น้องหางพัวยาวดีอยู่ครับผม นะครับจูงย่างให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับผม นะครับสำหรับตัวนี้เป็นสาวฟันน้ำนมนะครับผม
แมนจ้ะ
นะครับแม่สาวน้อยฟันน้ำนมครับส่วนสูงก็อยู่ที่136 บวกลบครับพี่น้อง
จ้ะ 136บวกลบจ้ะ
ครับเป็นสายของพ่อเบิ่มพันล้าน
แมนจ้ะ
นะครับพี่น้องครับผมเบิ่งครับงามๆจังซี่ครับพี่น้องครับผมถือว่าสาวอนาคตนะครับ สาวอนาคตไก่อีกตัวนึงครับพี่น้องครับผมสำหรับผู้ใดกำลังมองหาแม่สาวน้อยเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงใส่หญ้าครับพี่น้องเบิ่งโครงสร้างกับความสูงขึ้นมาดีแล้วบัดนี้เฮาเอาไปพัฒนากันต่อนะครับผม
จ้ะ
ถือว่า หน้าตาก็ใช้ได้ครับพี่น้องหน้าตางามดีครับแม่นี่
อัตลักษณ์ก็ชัดเจนจ้ะตัวนี้
นะครับผม อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับเบื้องตาแต้มเพิ่นชัดเจนนะครับผมนะครับราคากับแบ่งพี่น้องเฮาไว้แค่
59,000 บาทจ้ะ
59,000 บาทครับพี่น้องราคาเปิดไว้
แม่นจ้ะ
ครับผมนะครับต่อรองกันได้รวมส่งให้คือเก่านะครับผม
จ้ะ
นะครับน้องบีมมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเฮาไว้นะครับผม
จ้ามื้อนี้ก็ฝากติดตามคอกน้องบีมด้วยจ้าทั้งเพจ Facebook กับคอกน้องบีมคือกันจ้ะ
ครับผมนะครับ
จ้าผู้ใดที่โทรมาก็เป็นเบอร์ 082-679-1523 จ้ะ
ครับผมเบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์ได้คือกันเนาะครับ
แม่นจ้า add ไลน์สอบถามได้จ้ะ
ครับผมสำหรับผู้อยู่ไกลก็โทรมาก่อนครับผู้อยู่ไกลอยากเข้ามาเบิ่งก็รบกวนโทรเข้ามาก่อนคือกันเนาะครับผม
จ้า แม่นจ้า
นะครับเพื่อสิบ่ได้เสียเที่ยวครับพี่น้องครับผมนะครับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเฮาไว้ส่ำนี้ครับผมถือว่าควายงามๆแบ่งปันพี่น้องเฮาไปพัฒนามีกำไรต่อนำกันครับพี่น้องสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับมื้อนี้ก็
จ้า จ้า จ้า
ฝากติดตามคลิปงามๆนะครับควายงามๆราคาถูกๆคือเก่านะครับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า